เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน สิบ คน มีดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความตอนหนึ่งว่า ศิลปวัฒนธรรมเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติ ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ เกียรติภูมิ และความเจริญเป็นอารยะ ที่บรรพบุรุษได้สร้างสมมา ให้อนุชนรุ่นหลังได้สืบทอด ให้ดำรงอยู่ต่อไป ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในศิลปะแขนงต่างๆ และมีความเข้าใจถ่องแท้ในศิลปะวัฒนธรรม จึงควรจะได้ภาคภูมิใจในความรู้ความเชี่ยวชาญของตน แล้วถือเป็นหน้าที่อย่างสำคัญที่จะต้องสืบทอดมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติ โดยตั้งใจสร้างสรรค์งานศิลปะ และปฏิบัติงานศิลปะวัฒนธรรม อย่างเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ ด้วยความอุตสาหะวิริยะ พร้อมกันนั้นทุกคนต้องประพฤติตนแบบผู้มีวัฒนธรรม คือปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม และร่วมกันเสริมสร้างความสุข ความเจริญให้แก่สังคมส่วนรวมด้วย ถ้าทำได้ดังนี้ แต่ละคนก็จะสามารถทำรงรักษา และพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมของเราให้ยิ่งเจริญวัฒนา เป็นสมบัติอันล้ำค่าอยู่คู่ชาติ และประชาชนชาวไทยสืบไป ปัจจุบันสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เป็นสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม มีหน่วยงานที่จัดการเรียนการสอนจำนวน สิบแปด แห่ง ประกอบด้วย สาม คณะ ได้แก่ คณะศิลปะนาฏดุริยางค์ คณะศิลปศึกษา และคณะศิลป์วิจิตร วิทยาลัยนาฏศิลป์ สิบสอง แห่ง และวิทยาลัยช่างศิลป์ สาม แห่ง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับพื้นฐานวิชาชีพ ถึงวิชาชีพชั้นสูง ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ด้านนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ คีตศิลป์ ช่างศิลป์ และทัศนศิลป์ทั้งไทยและสากล รวมทั้งศิลปวัฒนธรรมระดับท้องถิ่น และระดับชาติ ทำการสอนการแสดง ทำการวิจัย และให้บริการทางวิชาการ ตลอดจนอนุรักษ์ ส่งเสริม สืบสาน สร้างสรรค์ ทนุบำรุง และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ และศิลปวัฒนธรรมที่หลากหลายของชุมชนในท้องถิ่น ระดับชาติ และระดับนานาชาติ